สนั้นวงเล็บนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทามาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจสีขาวจั๊วก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหา ตรงนั้นก็คือเป็นธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็พลาดอีกโดยกลับมาทำธุรกิจสีเทาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมมีคนก็อาจจะแบบว่าโยงไปถึงพอพานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงบ้างเอ่ยนะตอนนี้เขาก็ออกมาพูดแล้วว่าเออ
เออไปไม่รู้นะ
จะเป็นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ หรอไม่ไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวคนนี้เลยไม่ใช่เลยนะ
ไม่ครับ
ไม่เกี่ยวเลยนะคะใช่ไม่เกี่ยวเลยค่ะเออ
แล้วแล้วหมอปลายเห็นเห็นเป็นภาพยังไงคะสำหรับ
เนาะ
คนที่เห็น
ผิวเข้มค่ะ
ผิวเข้ม
ใช่
เป็นผู้หญิง
ผมยาวเหมือนผู้หญิง
เรื่องที่สอง หมอดูจะทายอะไร ก็อย่าให้มันเป็นกูคนเดียว อันที่ที่บอกว่า พิมลี่เนี่ย ทำไมนะไม่มีตังค์ เอาอย่างนี้ กูจะพูดยังไงดีวะ ให้มันดูไม่ เราขายดีมากค่ะ เรามั่นใจว่าเราขายดีมาก เราขายดีมาก ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของหมอปลายพรายกระซิบค่ะออกโรงโต้หลังจากที่พิมรี่พายเนี่ยโอ้โหเรียกว่าก่อนหน้านี้ซัดเดือดเลยนะคะเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยโดนโยงคำทำนายของหมอปลายนี่แหละค่ะที่มีการทำนายก่อนหน้านี้นะคะว่าจะมีอินฟลูคิดสั้นอะไรต่างๆนานาทำเอาชาวเน็ตเป็นห่วงค่ะว่าเอ๊ะจะเป็นพิมรี่พายหรือเปล่ารอบนี้หมอปลายมีโอกาสให้สัมภาษณ์นะคะให้กับสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็ออกมาเพิ่มเติมคำใบ้ชัดๆคือเรื่องนี้ไม่ได้หมายถึงพิมรี่พายเลยค่ะ ผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าหลายคนนะคะถ้าโหเรียกได้ว่ากังวลกันไปตามๆกันแฟนคลับเนี่ยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างพิมรี่พายค่ะเพราะว่าจู่ๆก่อนหน้านี้มีดราม่าบอกว่าเธอเนี่ยขึ้นไลฟ์แล้วก็รู้สึกว่าไม่ enjoy เหมือนมีอะไรเครียดเหมือนมีอะไรอึดอัดอยู่ในใจมันไม่เหมือนทุกๆครั้งที่มีการ live สดนะคะแล้วก็จู่ๆมีการปิดไลฟ์ไปแบบงงๆเลยก่อนหน้านี้ทั้งๆที่แบบว่าทุกอย่างมันเริ่มไปได้ด้วยดีเพิ่งจะขายของได้แค่ชั่วโมงเดียวเองเพราะปกติเธอจะเป็นคนที่ไลฟ์ตลอดนะคะแบบแทบจะทั้งวันบางทีเปิดมาทั้งคืนอะไรอย่างนี้ก็มีท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆนานาที่คนเอาไปโยงกันมั่วตัวไปหมดเลยค่ะแล้วก็โยงไปถึงคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาพูดในรายการแฉนะบอกว่าปีนี้ตั้งแต่เมษายนจะต้องเริ่มระวังสงกรานต์นะทั้งในเรื่องของน้ำท่วมไฟไหม้แล้วก็สงกรานต์เนี่ยฝนจะตกหนักมากๆเลยจะอยู่ที่ต้องบอกว่า เหมือนอยู่ใต้ไฮเวย์ที่เดิมๆอะนะคะเหมือนน้ำท่วมน้ำขังอะไรแบบนี้น้ำมันจะระบายไม่ทันแล้วไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยมันไม่ใช่แผ่นดินไหวนะแต่มันเป็นรอยร้าวที่แบบว่ามันมีรอยที่มันพังอยู่แล้วนะมันจะทะลวงแล้วก็เรื่องนี้มันจะต้องมีคนวิ่งออกมาจากตึกอีกพร้อมกันนี้ค่ะยังบอกถึงเรื่องราวของอัปเดตพวกวงการบันเทิงหรือว่าคนที่แบบว่ามีคนรู้จักอะไรแบบนี้นะคะหมอปลายบอกว่าจะมีคนดังที่จะจบชีวิตตัวเองโดยบอกว่าจะเหมือนว่าเหมือนมันมีอะไรเริ่มจะจัดการตัวเองอะไรแบบนี้นะเนื่องจากการที่หมุนเงินไม่ทันมันล้มไปแล้วแล้วก็พยายามที่จะฟื้นขึ้นมาอีกคือเหมือนธุรกิจมันอาจจะล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะซึ่งหมอปลายบอกว่ามันไม่เชิงว่าแบบจะเป็นดาราคนในวงการบันเทิงหรอกแต่พูดแล้วเนี่ยพูดชื่อปุ๊บคนจะรู้จักอาจจะเป็นอินฟูหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเลยทำให้แฟนคลับหลายคนแบบเฮ้ยหรือว่ามันจะใช่คำทำนายหมอปลายหรือเปล่าเพราะจู่ๆเธอก็ลงไลฟ์ไปเหมือนไม่จอยเหมือนไม่แบบอะไรแบบนี้หรือว่าคิดมากอะไรหรือเปล่านะคะคนก็อดคิดไม่ได้จริงๆค่ะบางคนเนี่ยก็เดาไปอีกนะคะบอกว่าเอ๊ะหรือว่าธุรกิจของพิมรี่พายเธอจะมีปัญหาหรือเปล่าแล้วก็ไปต่อไม่ไหวไหมบางก็บอกว่าพนักงานรวมตัวกันจะลาออกบ้างละขายของไม่ดีไม่ปังเหมือนที่ผ่านมาบ้างละแต่งานนี้ค่ะพิมรี่พายเขาก็ไม่ปล่อยให้รอนานนะคะออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นแล้วบอกว่าหมอดูเนี่ยจะทายอะไรก็อย่าให้เป็นกูคนเดียวอ่ะก็พูดติดทีเล่นทีจริงไปที่บอกว่าพิมรี่พายไม่มีตังเนี่ยจะพูดยังไงดีคือเราขายดีมากค่ะเรามั่นใจว่าเราขายดีเราขายวันนึงเนี่ยรวมหลายล้านนะเอาเป็นว่าพิมพ์เนี่ยไม่ลำบากแล้วก็โอเคมากค่ะส่วนที่ถามว่าในตอนนั้นเนี่ยทำไมจู่ๆลงไลฟ์หรือว่าหยุดไลฟ์ไปเนื่องจากว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลังบ้านที่มันติดบั๊กอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราเถียงกันแล้วก็แบบ พิมพ์เองก็ไปเถียงกันไปเถียงกันมามันเหมือนเป็นปัญหาหลังบ้านอะไรแบบนี้นะคะเราต้องทำงานทุกวันแล้วทำไมต้องมาเจอปัญหากันทุกวันแบบนี้ไอ้เรื่องของคนดูน้อยพิมพ์ก็มั่นใจว่าพิมพ์ไม่น้อยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยแต่เราทะเลาะกันหลังบ้านในเรื่องของแผนก ไอ ที แค่นั้นเองเพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะทำแพลตฟอร์มเราเลยรู้สึกว่ามันต้องซีเรียสแล้วมันต้องจริงจังแล้วเพราะปีนี้เราจะมีการออกแพลตฟอร์มของเราเท่านั้นเองไม่ต้องห่วงว่าจะคอตอตอเพราะว่าเงินเยอะเดี๋ยวใช้เงินก่อนอะไรแบบนี้นะคะถ้าไปเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้ตังค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านของหมอปลายเองเนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะถึงดราม่าที่มันเกิดขึ้นซึ่งตัวเธอเองก็ไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่าชาวเน็ตเขาก็พากันไปโยงต่างๆนานานะคะพิมรี่พายเขาก็ออกมา live สดตามในสิ่งที่ชาวเน็ตเขาพูดมาเท่านั้นเองนะคะคือเรื่องนี้หมอปลายบอกว่าเอ่อจริงๆเขาก็มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมจากที่พูดในรายการแฉนะคะบอกว่าเนี่ยเอ่อเคสของอินฟูเนี่ยวงเล็บจะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทาเออเคยทำธุรกิจสีเทาหรือทำธุรกิจสีเทาอะไรเงี้ยมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าใครทำธุรกิจสีขาวเนี่ยก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนั้นคือทำธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วแล้วก็พลาดอีกกลับไปทำธุรกิจสีเทาอีกซึ่งอันเนี้ยเหมือนว่าเขาก็เหมือนนักข่าวเขาสัมภาษณ์นะคะก็ไม่น่าเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆอ่ะไม่เกี่ยวกับคนนี้เลยนะไม่ใช่เลยก็น่าจะหมายถึงพิมรี่พายแหละค่ะที่บอกว่าไม่ใช่คนนี้อะไรแบบนี้นะคะแต่คนที่พูดถึงเนี่ยที่เป็นอินฟูสายสีเทาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นคนผิวสีเข้มแล้วผมยาวเหมือนผู้หญิงแต่ไม่ได้พูดว่าเป็นใครหมอปลายบอกว่าไม่ได้ระบุนะให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าระบุเลยว่าเป็นใครอันนี้กับหมอปลายเนี่ยเขาก็ออกมาใบ้เพิ่มเติมเอาไว้แบบนี้ซึ่งก็สบายใจได้ว่าไม่ได้หมายถึงพิมรี่พายค่ะ
ปัญหาของคนที่ทำงาน สี่ คนดูน้อย เมื่อคืนพิมพ์ก็มั่นใจว่าพิมพ์ไม่น้อย ก็ขอบคุณลูกค้ากราบแทบเท้านะคะขอบคุณมากๆ แต่เราทะเลาะกันหลังบ้านเรื่องไอที เนาะเรื่องแผนกไอทีหลังบ้านเพราะเรากำลังจะทำแพลตฟอร์มเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องซีเรียสแล้วเพราะปีนี้เราจะออกแพลตฟอร์มของเรา เท่านั้นเอง ที่เราเถียงกันเพราะเรามีงานใหญ่รออยู่ แต่ไอเรื่องแบบเครียดและฆ่าตัวตุยอ่ะลูกค้า พิมพ์ป่วยพิมพ์ก็ไปหาหมอพิมพ์ไม่ยืนทำบ้าทำบอหรอก แต่ไอที่มันเป็นอ่ะมันเป็นอ่ะรักษาไม่หาย มันไม่หาย คนประสาท แม่ค้าประสาทลูกค้าประสาทลูกน้องประสาท ราคาประสาทประสาทเอาไปเลยแม่วันนี้ราคาคนประสาท เพื่อนรักขา ไม่ต้องห่วงขอบคุณมากคนทักมาเยอะมากบอกว่า คุณแม่คุณแม่ไหวไหมกูก็งงว่ากูไหวอะไรเพราะว่าเพราะว่าเมื่อวานอะเอาจริงๆก็ใส่บิ๊กไปโผล่ร้านเหล้า อยากกินเหล้า แล้วก็ เมื่อเช้าก็คิดตัวเองเป็นไมเกรนเอ๊ะไมเกรนไหมไมเกรนอ๋อไม่ใช่แฮง แฮง แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะคอต่อต่อตุยตุยไม่ต้องห่วงเพราะว่าเงินเยอะเดี๋ยวต้องใช้ก่อน ถ้ามันไปเลยมันจะไม่ได้ใช้ตังค์ นะคะเพื่อนรักทุกคนขอบพระคุณมาก แต่ว่าอยากให้มันเกิดกับกูเยอะเกิดแต่กับกู ทีนี้มันมีเรื่องเครียดไหมเมื่อวานมันเครียดจริงมันเครียดเพราะว่าทีมงานของเราเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นมันจะมีแอปมาใหม่เป็นแอปเราเอง ซึ่งแม่งมันจะตอบโจทย์ลูกค้ามากๆที่จะแบบไม่ต้องรอไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยผลสุดท้ายอะไอทีเขาลองกันแล้วมันผิดกูก็ทะเลาะกันกับกับกูไม่ทะเลาะกับอีเด็กพวกนี้แหละมันไม่ทะเลาะกับกูหรอกเด็กพวกเนี้ย ขนาดกูพูดเรื่องมันยังไม่ทะเลาะกับกูเลยแต่ แต่ที่ทะเลาะคือทะเลาะกับไอทีไอทีเขามีความรู้เราไม่มีความรู้เราพูดจะเอาจะเอาชนะจะลองให้อีดอกเสียงมันไม่ชนะ เข้าใจปะ ก็เลย ลงไลฟ์เมื่อวาน ในใจก็คิดว่า อยากดูคอนเสิร์ต ก็ไม่ได้ดู อย่างนี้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  เพื่อนรู้ไหม วันนี้ที่มาไลฟ์จริงๆไม่อยากมาไลฟ์เลยรำคาญเดี๋ยวมาหาว่ากูเศร้ามาอ่านในตากูบอกกูเศร้าดูแววตาก็รู้ มันก็ต้องมีเศร้ามั่งอีกคนค่ะ เพื่อนรักขามันก็มีเศร้ามีทะเลาะมีอะไรกันมั่งกับองค์กรมันมีเราอะอยู่มาขนาดนี้เราต้องมีผู้บริหารระดับสูงที่เราจ้างมามีที่ปรึกษาเงินเดือนหลากหลายนู่นนี่นั่นเอาจากนู่นจากนี่มามาประชุมมาประชุมเสร็จก็ต้องทะเลาะ เรื่องธรรมดา เพื่อนรักขา จะให้อยู่ทำสำเร็จทุกอย่างป่านนี้กูก็นุ่นสิขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงพิมพ์มาก แต่ไม่ต้องเป็นห่วงพิมพ์ แม่ค้าตัวเล็กๆน่าเป็นห่วงกว่า ของพิมพ์ทะเลาะกับคนในองค์กรเดี๋ยวก็ดีกัน แต่แม่ค้าตัวเล็กๆน่าเป็นห่วงกว่าแล้วไม่ต้องห่วง โลกนี้ฉันคนสุดท้ายที่จะ ต่อต่อ กูหาเงินมาขนาดนี้กูไม่ต่ององอหรอก อะไรเจ๊จะเรื่องอะไรอ่ะ แล้วใครจะใช้ตังกูอ่ะ กูหาตังมากูต้องอยู่ใช้ แต่ที่เห็นประสาทแดกอย่างเงี้ยมันแก้ไม่ได้หาหมอแล้วมันไม่หาย
คำทำนายมันคือคำทำนายเนาะแล้วก็เราอยู่กับตรงนี้มาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังรับไหว
ครับ อืม
ก็ยังรับไหวแต่ว่าอะไรที่ไปทำนายส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ขอแค่ว่าให้มันไม่เกิดแล้วกันค่ะ
อืมจะอย่างอินฟลูล่าสุดที่แบบว่าจะมีแบบไลฟ์สดแล้วเกิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
อืม อืม
ดูไว้
ค่ะ
เออว่าเขาจะยังไงครับเท่าที่เห็นว่าเขาจะเป็นยังไง
อืม
มีการกตตหรืออะไรเงี้ย
อ่า ก็คือในเคสนั้นวงเล็บนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทามาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจสีขาวจั๊วก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหา ตรงนั้นก็คือเป็นธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็พลาดอีกโดยกลับมาทำธุรกิจสีเทาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมมีคนก็อาจจะแบบว่าโยงไปถึงพอพานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงบ้างเอ่ยนะต ตอนนี้เขาก็ออกมาพูดแล้วว่าเออ
เออไปไม่รู้นะ
จะเป็นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ หรอไม่ไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวคนนี้เลยไม่ใช่เลยนะ
ไม่เออ
ไม่เกี่ยวเลยนะคะใช่
เออ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเออ
แล้วแล้วหมอปลายเห็นเห็นเป็นภาพยังไงคะสำหรับ
เนาะ
คนที่เนี้ย
ผิวเข้มค่ะ
อยู่เข้ม
ใช่
เป็นผู้หญิง
ไม่
ผมยาวเหมือนผู้หญิง
เออ
อ่าแต่ไม่ไม่ได้พูดว่าเป็นใครนะคะไม่ได้ไม่ได้ระบุนะ
ผิวเข้ม
ผิวเข้มค่ะ
ผมยาวเหมือนผู้หญิง
ให้กำลังใจกันดีกว่าอย่าระบุเลยว่าเป็นใครแต่ขอให้ให้กำลังใจกับทุกคนที่ที่มีลักษณะประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าการทำธุรกิจมันมีปัญหาอยู่ในชีวิตก็ขอให้แข็งแรงกลับมาฮึดสู้แล้วก็อย่ากลับไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำอีกดีกว่า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ